สวัสดีครับ สวัสดีคนดูที่เข้ามาในคลิปนี้ของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไร วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้แอป ugphone และวันนี้พี่จะมารีวิวแอป ugphone ด้วยนะครับ 1. น้องกดเข้าแอป Play Store ของน้องนะ เสร็จแล้วน้องกดตามพี่เลย กดมาที่ปุ่มค้นหาพิมพ์คำว่า ugphone ครับ น้องกดค้นหาแอปนี้เลย แอปนี้เลย กดทำการติดตั้ง อันนี้พี่ติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเปิดได้เลยครับ เปิดเข้ามา พี่มีแนะนำแพ็กเกจใหม่ล่าสุดที่ดีที่สุดในตอนนี้ เวอร์ชันแรมใหม่ลดสูงสุด 50% น้องกดเข้ามานะ น้องอย่าลืมคลิกไปซื้อเวอร์ชันนี้เลย ลดราคา 50% กดนี่นะครับ อัปเกรดเวอร์ชัน เวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่แรงที่สุดนะครับ ส่วนเวอร์ชันนี้ใช้ได้ เวอร์ชันนี้ใช้ได้เลย สำหรับใครที่ AFK เกมปกติธรรมดา น้อง AFK ปุ๊บ น้องใช้อันนี้ครับ ถ้าน้องกลัวหลุด กลัวเน็ตหาย เวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดเท่าที่พี่ลองมา จะเป็นเวอร์ชันที่โอเคมากที่สุด ไม่ค่อยหลุด ย้ำว่าไม่ค่อยหลุด หลุดน้อยมากๆ นะ น้องกด พี่จะสอนวิธีซื้อ อ่ะ น้องกดมา มันจะมีคำว่าเลือกแพ็คครับ แพ็คที่น้องต้องเลือก น้องเลือกกดไปที่สิงคโปร์ครับ สิงคโปร์ เสร็จปั๊บ น้องเลื่อนหาแพ็กเกจที่น้องอยากได้ มีตั้งแต่ 7 วันจนถึง 1 ปี 7 วันจนถึง 1 ปี น้องกดเลือกมาครับ กดซื้อ ซื้อเสร็จปั๊บ น้องกดจ่ายครับ กดจ่ายตรงนี้ ทำการสั่งซื้อได้ สามารถจ่ายได้ทั้งธนาคาร ทั้งแอปต่างๆ เช่น True Money Wallet ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ พี่จะสอนนะ น้อง ก่อนอื่นน้องสมัครเข้ามา พี่จะมีโค้ดเชิญด้านล่างใต้คลิป พี่จะทิ้งไว้ให้นะครับ ตอนสมัครน้องอย่าลืมกดด้วยนะ สามารถรับเพชรฟรีเกือบ 500 เพชร ฟรีๆเลย น้องเอามาลดราคาได้ ลดราคาแพ็กเกจใช้เพชรลดราคานะครับ อยากจะเช็คเพชรตัวเองกดมาที่ฉันครับ นี่ อันนี้คือเพชรของพี่ ใช้ลดราคาได้ครับ ใช้ลดราคา พวกแพ็กเกจได้ กดมาที่อุปกรณ์ครับ ถ้าน้องๆทำการสั่งซื้อเสร็จแล้ว น้องกดมาที่ด้านในนี้เลย แอปที่เขาจะมีให้ มีอยู่หลายแอปด้วยกันนะครับ เมื่อน้องทำการเข้ามาแล้ว อย่างแรกที่น้องต้องการก็คือเกมที่น้องต้องการ AFK กดมาที่ Game Center ครับ น้องจะพิมพ์ค้นหาเกมหรือมีหมวดหมู่ให้เลือกตามนี้ได้เลย ถ้าน้องอยากเล่น Roblox อยาก AFK Roblox น้องกดดาวน์โหลดปุ๊บ กดเปิดตามพี่เลย กดเปิดเข้ารหัสเข้า ID น้องได้เลยครับ กดเสร็จปั๊บน้องอย่าลืมกดมาที่ตรงนี้ได้เลย เลือกแอป Auto Click ที่น้องต้องการ เลือกแอป Auto Click ที่น้องต้องการ ใช้อันไหนก็ได้ครับ ใช้อันไหนก็ได้ สำหรับพี่ใช้นี้นะ พี่ใช้นี้ จะใช้ตามพี่ก็ได้ครับ จะใช้ตามพี่ก็ได้ 1 น้องกดเข้า น้องจะมีให้กดอนุญาตแอป น้องก็กดตามปกติเลย น้องกดแตะเพื่อเริ่มต้นใช้งาน ตั้งโหมดหลายจุด น้องต้องการ AFK เสร็จปั๊บ น้องก็มาที่แอป Roblox เกม Roblox ที่น้องต้องการเล่น สำหรับพี่ในวันนี้จะสาธิตการ AFK ฟาร์มเพชร แมป Anime Adventure ให้ดูนะครับ น้องกดเข้าแมปตามลื่นของโปรแกรมจำลองนี้ได้เลย แพ็กเกจนี้เป็นแพ็กเกจใหม่ที่พี่ได้ทดลองแล้ว ย้ำว่าทดลองแล้ว และดีที่สุดเท่าที่พี่เคยลองมา <coughs> น้องทำตามพี่ครับ น้องทำตามพี่ น้องกดไปที่ play แล้วก็เดินไปครับ เข้าตู้น้องตามปกติเลย เสร็จปั๊บน้องกดเลื่อน กดเลือกด่านที่น้องต้องการ AFK ครับ กดเลือกด่านครับ กดเลือกด่าน เราต้องรอมันเข้าเกมก่อนนะ เข้ามาแล้วครับ พี่อยากให้น้องๆสังเกตความไหลลื่นของ เกมเกมนี้ ปกติแอป จำลองทั่วไปจะไม่ ค่อยแบบไม่ค่อยเสถียรแบบไม่ค่อย เขาเรียกว่าไงมันจะปิง มันจะปิงตามภาษาที่เราเรียกกัน คือมันจะค้างจะกระตุกจะอะไร ลองดูความลื่นครับ ความลื่น ความลื่น ดู อย่างกับแบบ เหมือนมีน้องมีมือถืออีกเครื่องหนึ่งเลยด้วยซ้ำ มาพี่สอน AFK เลย เข้ามาปุ๊บน้องตั้งปุ่มแรกไว้ที่ 1,000 มิลลิวิครับ กดไว้ที่ เออร์วิน จะเป็นวิธีที่แบบ วิธีเก่านะ พี่ก็แต่ด่านเนี้ยมันเป็นด่านที่ พี่ว่า มันโอเคสุดแหละ น้องเลือก เวลาน้องจะ AFK น้องเลือก เวลาที่มันแบบ มันห่างกันประมาณ 0.1 มิลลิวิ ห่างกันประมาณหนึ่งครับ ห่างกันประมาณหนึ่ง น้องลองกดดูปุ๊บ อันนี้มันตรงพอดีเนาะ ตรงกับปุ่มวาง เสร็จปั๊บ น้องก็ปล่อยให้มันวางครับ ปล่อยให้มันวางเสร็จ เอาเลข 4 ครับ มาวางที่ cancel ปรับไว้เหมือนเดิมครับ เสร็จปั๊บ เลข 5 อันนี้สำคัญนะ เลข 5 ตั้งไว้ที่ 1,400 ลากมาให้มันตรงกับเลข 2 ครับ ตรงคือตรงเป๊ะๆนะ พยายามหน่อย <laughs> โอ้ย ตรงแล้ว เสร็จแล้วน้องตั้งปุ่มที่ 6 ตั้งปุ่มที่ 6 ไว้ที่ ปุ่มอัปเกรดครับ ปุ่มอัปเกรดเสร็จปั๊บ น้องก็รอได้เลย รอ เดี๋ยวพี่จะให้น้องรอ จนกว่ามันจะจบเกมแล้วเราจะดูปุ่ม replay ตั้งปุ่มที่ 7 ให้มันตรงกับปุ่ม replay ครับ เดี๋ยวพี่วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ ตั้งปุ่มที่ 7 ให้มันตรงกับปุ่ม replay ครับ แค่นี้น้องก็ AFK ได้สบายๆ โดยไม่ต้องเปลืองค่าไฟ ไม่ต้องแบบมานั่งชาร์จแบต มานั่งแบบแบตเสื่อม น้องต้องมาเปลี่ยนแบตทุกอาทิตย์ เอาง่ายๆพี่แบตเสื่อมเพราะว่าแบบพี่ใช้มือถือ AFK โดยไม่ใช้แอปแบบจำลองอะไรพวกนี้อ่ะ แต่ก่อนนะ แต่ก่อน จนพี่พบปัญหาว่าแบตพี่เสื่อมครับ แบตพี่เสื่อมแล้วเกิดอะไรขึ้น แบตพี่เสื่อมแล้ว มันจะทำงานยาก น้องไปไหนมาไหนน้องทำงานยากแน่นอนครับ น้องทำงานยากแน่นอนครับ อ่ะ มาต่อเรื่องของเรา ปุ่มที่ 7 ไว้ที่ปุ่ม replay อย่างนี้เป็นอันเสร็จสิ้นครับ อ่ะ น้องก็กดอย่างนี้ครับ กดอย่างนี้ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดู ปุ่มที่ 7 มันก็ตรงกับปุ่ม replay พอดีนะ เรามาลองดูตาต่อไปว่ามันจะทำได้จริงหรือไม่ พี่ปล่อยอย่างเงี้ยเป็นวันๆนะวันหนึ่งน้องได้กี่เพชรอะน้องได้ประมาณ 6-7 พันเพชรอะวันหนึ่งอะคืนหนึ่งก็ได้ประมาณ 2-3 พันเพชรครับ ถ้าวันหนึ่งมันเข้าด่านใหม่ให้แล้วอ่ะน้องกด auto click ไว้เลย กด auto click ไว้ได้เลยครับ มันก็จะกดให้น้องไปเรื่อยๆอัตโนมัติเราก็รอ test เพื่อเป็นการตรวจสอบว่า ปุ่มของเราที่เราตั้งมาใช้งานได้จริงๆ ผิดพลาดตรงไหนเราสามารถแก้ได้เลย เกิดมาปั๊บ เราจะเกิดมาจุดนี้ครับ ปุ่มกด yes ไม่ต้องกดนะครับ มันจะไปตรงกับปุ่ม return to lobby คือปุ่มกลับ lobby นั่นเอง อย่าไปกดนะ กดแค่ replay พอนะ อย่าไปตั้ง auto click กดนะครับ มันจะเริ่มแล้ว พี่แนะนำนะ buff ที่ดีที่สุดสำหรับการ AFK ก็มี DY กับ God Speed นี่นะครับ ปึ๊บวางให้เราแล้วกด up up ได้ กดออกได้ มันก็จะวาง up up ออก วาง up ออกอย่างนี้แหละครับ อย่างนี้เลย พอจบเกมปุ่มที่ 7 ก็จะกด replay ให้เรา แค่นี้นะครับ จบเลย วิธีการออก วิธีการออก น้องเห็นปุ่มด้านซ้ายมือของพี่ไหมเนี่ย มันจะมีรูปเหมือน Wi-Fi อ่ะ กดเข้าไปครับ น้องกดมาที่ประตูออกตรงนี้ ตรงนี้ กดปุ๊บ กด พอน้องกดเสร็จปั๊บ มันก็จะออกมาตรงนี้ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ มันก็จะ AFK ให้เราโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่เปลืองค่าไฟ 2 เราสามารถเอาเวลาว่างไปทำอย่างอื่นได้ โดยที่ไม่ต้องใช้คอมตัวเอง มือถือตัวเองในการ AFK เพื่อเปลืองค่าไฟ เปลืองทุกสิ่ง เปลืองเวลาครับ น้องสามารถเอาเวลาว่างไปทำกิจกรรม 1 ช่วยงานพ่อแม่ 2 ไปออกกำลังกายนี่นะครับ น้องสามารถทำได้หมดเลย เมื่อน้องใช้แอปนี้ครับ ขอพูดชื่ออีกทีคือ ugphone ugphone แอป AFK แอปโคลนมือถือที่ดีที่สุดเท่าที่พี่เคยใช้งานมา และวันนี้พี่ขอฝากน้องๆ ช่วยดาวน์โหลดและกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้พี่ด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ